สวัสดีครับผม เอ เค จากจากเว็บนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดนะครับ Vape Brush นะครับก็คือเป็นพู่กันไว้สำหรับใช้ ตกแต่งขดลวดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดออกมา จริงแล้วข้างในเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ มันต้องใช้งานง่ายอะเพราะว่ามีแค่สองส่วน อ่าอุ้ย ยอด ตัวเนี้ย ไม่ใช่เป็นแบบ ขนธรรมดานะแต่ว่าเป็นโลหะเลยแหละ ทิ่มได้เลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองมาใส่ อันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ข้างในเนี่ย มันมีอยู่แล้วอันหนึ่ง นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะสุดยอดแถมมาให้สองอัน นี้สามารถถอดได้ แล้วก็อันเนี้ย เราสามารถเอาไปตกแต่งตัว ขดลวดได้เลย นะครับก็คือแหย่เข้าไปอ่ากี่มิลลิเมตรก็ว่าไปนะครับ เวลาใช้งานก็เบิร์นปุ๊บอ่าปัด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 อ่าดูดีป่ะ ไม่ต้องไปใช้แบบเป็นเซรามิกเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เซรามิกนะ เป็นเซรามิกมาปาดปาดปาด hot spot ออกไปอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่เนี้ยปัดออกมาสวยเลยอะ ดูดีกว่าเยอะของ Coil Master นะครับผมแนะนำถ้าเกิด ลองใช้ดูนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น Vape Brush ของ Coil Master นะครับ แพม